ครับพี่น้องครับ หนอที่แหลกแหกที่หมานะครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเด้อครับ ที่บ่าวดินเอามีดตัดหน่อไม้ไร่เพราะว่าส่วนข้างล่างนะครับ อ่าเพิ่นจะแข็งบ่คือหน่อไม้ไผ่ป่านะครับส่วนข้างล่างเพิ่นแข็งแล้วก็อีกจังนึงนะครับใต้กอหน่อไม้ไผ่ไร่นี่หากฝอยเพิ่นหลายละแข็งนะครับ ส่วนข้างบนที่เพิ่นโผล่ขึ้นมานี่เป็นส่วนที่กินได้ครับข้างล่างนี่จะแข็งแห้งนะครับเราก็เลยตัดเอาก็ใส่มีดตัดเอาแค่ส่วนข้างบนนะครับ บ่าวดินก็ ดีใจครับที่พ้อขากล้องแล้วครับ บ่าวดินก็บอก เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นขอบเราเพิ่นไว้เห็นขากล่องเร็วๆบ่าวดินกับเขามาเลาะเข้าเดียวครับ ก็เห็นขากล่องเจ้าของแล้วครับ บ่าวดินกับสิพาพี่น้องพา เอฟ ซี หาหน่อไม้ไร่เด้อครับที่นี่ มาลุ้นนำกันครับ ก็สิเหมือนเหมือนนอนนี่นอนนึงพี่น้อง ครับ ครับ เพราะว่าในบ่าวดินกับครับรถลมนะครับพี่น้อง จะลมลงบ่แห้งหรอกครับแต่ว่า มือนกี่ตมครับ แขนกับพลิก รถเลยครับ โอ้นอนนี่งามครับพี่น้องครับ ครับผม ครับบ่าวดินกะ สิย่างหาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เห็นขากล่องบ่าวดินก็สำบายใจครับ ป่าแถวนี้เฮามาเฮาก็ต้องขอบเราเพิ่นนะครับเพราะว่า เพิ่นเป็นป่าโบราณนะครับ เจ้าที่เจ้าทานกะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาเนี่ยบ่เห็นนะครับเฮากะกล่าวบอกเพิ่นก่อน จะมาหาครับ บ่าวดินก็สิ ย่างหาหน่อไม้ก่อนครับ พี่น้องเพิ่นก็มาหาหลายนะครับเพราะว่าหน่อไม้ไร่นี่เพิ่น เป็นหน่อไม้ที่แซ่บนะครับพี่น้อง เพิ่นก็อยากกินคือเฮานี่แหละครับ นอนครับ ครับผม ผมพ่อแม่พี่น้องครับ พากันมาหาหน่อไม้ไร่กะ อยู่ใต้กอไร่พ่อเฮ็ดตะโลดอกใหญ่ใหญ่พี่น้อง
เบิ่งนะพี่น้อง
คุณน่ะ อุ
เบิ่ง้ไง
ย
เบิ่งไงพี่น้องผม กำลังถอดกำลังถอดพี่น้อง
เบิ่งครับ อันนี้เพิ่นบักใหญ่นึงครับ
ไอ้
จูเพิ่น
ไอ้ไอ้ขอมีดหน่อย ขอมีดมาปาดอันนี้เอาไว้
ย่ำแซ่บๆพี่น้อง อ้าวมีดอยู่ไสล่ะ
เนี่ย
พุ่น วางอยู่ข้างขากล่อง เบิ่งพี่น้อง
นี่ครับ แกะเอาเสื้อเพิ่นออกนะครับเอาแต่แบบนี้ไปครับผม
เอาเสื้อเพิ่นออกให้เพิ่นเกิดอีกนะครับ
เนาะ เฮ้ยพี่น้อง
ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องครับ
โชคดีด้วยครับนี่ครับหากินยากเติบอยู่ครับผม
อยู่อยู่ข้างหลังบาวดินนี่แบบใหญ่เลยมีแต่ดอกใหญ่ๆครับพี่น้องครับ
เห็ดตาโลหากินยากเติบอยู่ด้วยพี่น้อง
ผู้ใดใกล้ๆพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะบ่าวบอก
โอ้โห
อ้วนออกกุบถีบโอ้ยตายแล้ว
นี่พี่น้อง
นี่ครับ
อันนี้แหละครับแซ่บสุดยอดครับนี่ เป็นเคลื่อนเล็บมือนางเลยครับอันนี้ก็เป็นเสื้อเพื่อนครับนี่
อันที่ปิ้วๆออกนะคือเสื้อเพิ่นนะครับ
เสื้อ อีกพี่น้องผม
เป็นสปอร์เพิ่นแล้วก็เอาถิ่ม นี่ครับหลังจากที่เพิ่นเกิดดอกแล้วเพิ่นก็สิถอดหัวขึ้นแบบนี้ครับ คือปลาลัดคิกนี่พี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้อง แซ่บๆพวกเราควนออก
กับปล่อยเพื่อนเป็นเสื้อไปครับเนี่ยครับกระจายไปครับ
นะครับตัดออกปีหน้าเพิ่นก็สิเป็นเสื้อครับเนี่ยกระจายไปพวกเรา นี่ละก้อยย่ำแซ่บพี่น้องครับ
พี่น้องเป็นดอกก็มีครับ
ดอกงามเลยพี่น้อง
ง่ายเลยพี่น้อง
ดงนี่มันอุดมสมบูรณ์ครับ
เลยครับตัวนี้ เบิ่งกันดีครับ
ครับ เออบ้าบอยหน่วยนี่
โอ้โหเหยียบบ่
นี่นี่หน่วยบักใหญ่นี่พุ่นนะ กำลังสิถอดหำขึ้น
โอ้ย
โอ้ย <laughs> ไม่จะว่าบ่ลามกเด้อพี่น้อง โบราณเหมือนผ้าว่า
แซ่บจะได้ครับตัวนี้ครับ
ครับพุ่นนะ
เหมือนเล็บมือนางเลย
อร่อยแซ่บๆนะครับ ที่เพิ่นเป็นผงๆออกน่ะคือเสื้อเพิ่นสปอเพิ่นครับ ตัวนี้แหละครับที่ให้ ปีหน้าเพิ่นสิพาเกิดอีกครับ ผลไอห้วยๆออกปานคนสูบยาครับ
พี่น้อง
ก้อยแซ่บๆพี่น้องครับ ก้อยแซ่บๆด้วยพี่น้อง ครับ ดีนะถุงพลาสติกมาก ครับพี่น้องครับ
อุ้ย ลำนี้สวยเวอร์
เวอร์เวอร์ใหญ่ๆครับพี่น้องปุ่น
ครับ นี่
ย่ำแซ
นี่พี่น้อง่
บๆพี่น้องครับ ปาดหน่วยนี่พี่น้องครับ หน่วยบักใหญ
โอ้
่
กำลังติดถอดก็มีพี่น้องถอดแล้วก็มี
มาครับ หน่วยบักใหญ่เลยครับ ตอนนี้เพิ่นเป็นดอกแล้วเพิ่นก็จะถอดใส่ขึ้นนะครับ
นี่ครับกระจายไปแบบนี้เพิ่นก็จะเกิดมาอีกครับพี่นา
เนี่ยผงสปอร์เพิ่นเวลาเป็นเป็นไอเป็นผงออกก็จะเกิดไปเรื่อยๆครับแห้งแพ้ครับ พี่น้องเบิ้งครับพุ่นน่ะหน่วยบักไงเบาดินถอดถุงมือเมื่อกี้นี่ครับ
โอ้ยดอกนี่ไหม
อุ้ย
คุณน้อง
พุ่นน่ะหน่วยบักไงเลยพี่น้องเบิ้ง ปาติโถ ไปครับก็ไปล้างน้ำออก
ที่เป็นของหวานวุ้นเพิ่นสิคือวุ้นบักพร้าวครับคันเขาก็ปรุงน้ำบักพร้าวอ่อนใส่
ของหวานก็ได้นะครับที่ตะโลนี่ครับใส่น้ำกะทิคนๆแบบ
แซ่บๆ
ของหวานแตงจริงแตงไทยนะครับ
ผู้ใด ผู้ใดมีบักพร้าวน้ำหอมนะครับเอามา โรยใส่ครับ
นี่พี่น้อง
แซ่บครับผม
ว้าย บักไง น้องเมฆเอื้อนหาเมื่อกี้นี่ พี่น้อง นะครับ
บ่ต้องเสียเที่ยวครับผมอีสานบ้านเฮา พ่อของอยากของกินเก็บเอาเลยครับผมพี่น้อง้อุ้ยพุ่นนะ
โอ ไปเรื่อยๆพอเป็นตัวดอกไงครับพี่น้องครับ นะครับ นั่น ดอกไงอีหลีพี่น้องครับ
เพิ่นว่าเขาดงเขาป่าอย่าเสียเที่ยวเด้อเพิ่นว่ามีแนวติดไม้ติดมือมา พี่น้อง
นั่น ดอกไงครับผม น้องเมฆไปหาดอกไม้ไล่ถ่ายอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับเอื้อนหาอยู่เมื่อกี้นะครับ
ครับ
ครับ
พี่น้อง
เฮ้ยดอกใหญ่ๆพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆแข็งๆเลยจ้า
ดอกใหญ่เลยครับ ดอกหน่อยเพิ่นครับ ตาโลตาโลครับ
ตะลูตะเลือกตะ
นี่แหละของแซ่บอีสานบ้านเราครับ ครับผม
นี่ อืมถามมาเลย
สามดอกครับ
นี่
ครับผม ขอบคุณครับ ไม่ไล่ก็ได้เฮ็ด
ได้ก่อยแล้วนะครับผม ถุงบักใหญ่เลย
โอ้ยพี่น้องจุ่มนี่ครับ เปิดใบตองออกกองเจงเพ่งพี่น้องโอ้ย ดอกจังไรมาใหญ่เถอะพี่น้องพูดนะ
พี่น้อง
พูดนะ ดอกแบบใหญ่เลยครับ แซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง ที่เกี่ยวแบบกรุบกรุบกรุบคล้ายๆบุญคล้ายๆแมงกะพรุน เล็บมือนางประมาณนั้นครับ เบ็ดของหวานแล้วก็เลือกตัวที่เป็นหน่วยนะครับอ่อนๆนะครับไปใส่กะทิครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ต้มน้ำอุ่นแล้วก็ใส่กะทิเข้าไป ก็แซ่บคือกันครับพี่น้องครับ อุ้ยหน่วยใหญ่เนาะบาบอย
มันไม่เป็นไรใหญ่เลยพี่น้อง
พูดนะพี่น้องหน่วยแห้งใหญ่
นี่
ปาด
โอ้ย
หน่วยบักใหญ่เลยครับ พอไหนเอาอันนั้นพี่น้องน้องใหม่ก็เอาเฮ็ดก็เอาครับพี่น้อง ครับ ปาดหน่วยนี่มันใหญ่แท้พี่น้องมึง เกือบซ้ำไข่ไก่ ดูนะ เฮ้ยหน่วยบักใหญ่ ดินสมบูรณ์กับเพิ่นก็จะให้ ดอกที่ใหญ่ครับ ดินดำ น้ำซุ่ม เห็ดตะโลเพิ่นจะออกได้ก็ต่อเมื่อดินซุ่มเท่านั้นนะครับดินฝนสุกๆนะครับ ครับผม
อีกพี่น้องมาว่าอีกครับเนี่ยไอ้ไอ้อันนี้ครับ
อุ้ย ดอกงาม
อืม มือบัง อืม
ครับ
โอ้ ไอ้ก้อยบักใหญ่เนี่ยนี่
อุ้ยเนี่ยครับเพิ่นถอดขึ้นแล้วครับ หลังจากเป็นดอกเพิ่นก็สิถอดใส่ขึ้นลักษณะนี้นะครับ
พี่น้องเสียบเลยครับตัวนี้
นี่ละ ตัวนี้แหละครับยำก้อยแซ่บครับ
ของเสียบ
อันนี้เขากะแกะสปอเพิ่นออกครับนี่ให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆนะบ้าบอยสปอเพิ่นเป็นจุกๆนะ นี่ตรงเป็นผงๆนี่พี่น้องเป็นสปอเพิ่น
นี่ครับ นี่ครับนี่
แกะให้มันแตกมานั่นนะครับ
นี่ครับ
นี่แหละคือเชื้อเพิ่นครับยิ่งเพิ่นกระจายไปไกลยิ่งดอกเพิ่นก็กระจายไปเรื่อยๆครับ
โอ้ไปแล้วครับไปแล้วไปน้ำล้มแล้วครับผม
ไปตามสายลม ยิ่งปิวไปกระจายไปเห็ดตะโลมันก็ยิ่งออกเป็นกระจายไปเรื่อยๆครับนี่อร่อยนะครับ
เหมือนเล็บมือนางนะจ้า
อุ้ยเต็มถุงเลยพี่น้อง
ตอนนี้ก็ได้ก้อยบักใหญ่นึงพี่น้อง
ถอดใส่ถอดอันนี้เพิ่นขึ้นบักใหญ่นึงพี่น้อง นี่ นี่เอาก็บ่เอาสปอเพิ่นเอาก็เคลียร์ออกครับพี่น้อง เพราะว่ากินมันก็กินบ่ได้ครับตรงปลายเพิ่นนะครับ กินได้แต่
ถุงนี่ก็แซ่บด้วยครับผมกรุบกรุบ
ครับผม ยุงกัดบาวดินจนเลือดออก เลือดเต็มท้องยุ่งก็ได้ไม่ยุ่งก่อย
ครับอีกดอกนึงครับผมพี่น้อง
ดอกนี้
พี่หัวดินเหยียบ
ปีรีดเปียดเลยครับ
นะคร
ผมั
บ
หลายนึงพี่น้องกระตั้งสันต้นละครับ
จุ่มเดียวครับได้ก้อยก้อยบักแง่นึงครับผม
ถุงบักไงเลยพี่น้อง
เอาใส่หน้ากระตาต่อแล้ว
กระตั้งสันต้นละครับขั้นเขามาปลามาดงกระไดแนวอยากแนวกินตับเนี่ยกินนะครับ คุณยายทองมากินมากินก่อยครับผมเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันอีกครับ น้องไม้ไล่เบาดินกับข้าแต่ไปยางหาขากล่องอยู่ครับ ของบาวบอยกับสิเต็มตาละครับ ครับผมไปลุ้นน้ำกันอีกครับ
พี่น้องครับเบิ้งหน่อไม้พี่หัวดินมาจอดรถกำลังออกไปหาอีกดงหนึ่ง พี่หัวดินตาดีขนาดครับผมขนาดอยู่ข้างในครับ โอ้ฝนน่ะพี่หัวดินนอนหนึ่งข้างใน
สองนอ
นั่นน่ะข้างในข้างใน
ใช่
นี่เออหมองปลายมีดเจ้าเมื่อกี้นี่ เออนั่นควัดเอา ควัดจากควัดจากควัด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  <laughs>
หมดกัดหมดกัด
ทางเข้าไปเลย นั่นแล้วอุ้ย พุ่นแล้ว สามนอจ้า พี่น้องจ้าสามนองามๆจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะเบิ้งอีกกอนึงครับผมโอ้ย <laughs> พาหนึ่ง พาพี่น้องไปลงเลาะเบิ้งอีกพาหนึ่งเบิ้งเราเมฆ <laughs> ง่อยตอดปอดด้วยพี่น้อง เมฆขลาง่อยตอดปอดจะเรื่องรถนะครับผมพากันจอดรถข้างทางครับสิไปอีกดงไหมครับผมพี่น้องครับดงนี้คนคอหลายแล้วครับ งัดงัดพี่น้องดินงัด นะโอ้อ่อนๆเลยครับผมพี่น้องนั่น
ไป
ยาวๆเลย ครับ
ครับผม ฝนก็สิตกมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ ฝนสิมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่าวดินกะติ ฝ่าวหานะครับ บ่าวดินกะรุ่นให้ตกแห้งๆนะครับ น้ำก็สิได้มาบ่าวดินก็สิได้ไปยกป่าครับ หายกป่า สันแล้วพี่น้องยกสะดุ้งน้ำครับ บ่าวดินมาหอดอีก โซนหนึ่งครับ อาสิมีบ่ครับ บ่าวดินเห็นเพิ่น ขึ้นเหี่ยว ปล่อยเพิ่นขึ้นไปครับพี่น้อง ครับไปลุ้นน้ำกันครับลงมาลงครับ โอ้ย สวยๆอวบๆเลยครับ อืมพี่น้อง ว้าว เอาเลยครับ ตะโลครับ เป็นกำลังถอดตัวออกครับพี่น้อง ครับ เสือมันเอากระเป๋านะครับ นี่ครับผม เห็ดตาโล่ครับโอ้ได้ก่อยบักไงเลยล่ะครับมือนี้ครับ ครับผม เห็ดตะโลก็ได้หน่อไม้ไร่ก็ได้ครับมือนี้ หมดขั้นกันหลายหลายพี่น้อง ครับ บ่าวดินกับพ่อได้คิดว่าสิได้มา ตั้งใจหาหน่อไม้ครับนะครับพอมานำเอาขากล่องนะครับ นั่นนะครับ ครับ ครับ งามเลยครับ โอ้หมดขั้นกันหลายพี่น้อง หมดขั้นหมดขั้นหลายครับ โอ้ยกัดปูเบิดแล้วครับ ครับเบา ดินกับเบาบอยกับน้องเมฆกับสิพากันอวยกลับล่ะครับ
จ้า
เออมเอาดอกน้ำแก้ไปเลยน้องไม้ไล่
อือ
หน่อไม้ไผ่ปลาหลายแห้งครับพี่น้องผม
เปิดซื้อครับผมพี่น้อง
หลายเป็นนี่นี่นี่น้องเมฆเอานี่ครับ
มันไม่จะแหนงครับมันแตกแหนงพี่น้อง
มีแตนอ
แหนงแบบนี้เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงนี่สวยงามนะครับ
นอ นอเพิ่นขึ้นสูงเหรอครับ
สีส้มๆ
อันนี้เป็นแหนงที่เพิ่นแตกแตกแตกออกครับ
ครับ อัน
เอาเผาก็บ่ได้
ตั้งใจพากันมานำหาขากล่องก็เลยพากันถือโอกาสเก็บเอาหน่อไม้เมียนำนะครับ ก็สิพากันย่างไปหารถนะครับมือหน้าสิมาหาหน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้ไผ่ป่านี่ขึ้นเต็มเลยพี่น้อง
จ้ามันเป็นแหนงครับแหนงที่แตกออก
นี่แหนงสีสมๆนี่แหละครับ
แหนงที่แตกออกจากกอจากว่า
เฮ็ดหน่อไม้ถุงเนี่ยอ่อนกรอบแซ่บคือกันครับ
จ้า
แต่ว่าหน่องามแห้งพี่น้อง งามงามเลยแบบกลืนแบบสั้นสากหลากแบบสวยงามเลย
เนี่ยนะนอนงามงามเลยเนี่ย ดำ
ธรรมชาติ ปลาไหลครับ
เอ้า
นี่ครับย่างไปเลยครับ หมดก็กัดจนโปเบิดละ
เหมือนเขาใส่คำว่าอันนั้นอยู่เดียวป่ะ
เอาแต่ใดพอกินนะครับแต่ว่าหน่อไม้ปลาไทยปลาหลายแห้งพี่น้อง หน่อไม้ไล่พี่น้องมันก็มาหาเอา ก่อนไปละครับก็กับพากันได้อยู่
เป็นแหนงดอกบอกข้างหน้าเข้ามาให้ปลากันนี่เลยตอนนี้เป็นแหนง
บ่าวบอยบ่ฮั่นเห็นหนอใหญ่มันขับอยู่ข้างล่าง
มันจะบอกว่าดินมา
โอมพากันมาหอดรถละครับ เมื่อนี้ถือว่ากระไดพ่ออยากพ่อกินอยู่ครับ เพราะว่าตั้งมาหาขากล่องครับพี่น้องมาว่านี่ฝนตกแห้งแล้วกะ
มันเป็นตื่นตื่น
เหตุขากล่องเสียนะครับกับพากัน ว่ามาหาขากล่องแล้วกะเอาหาหน่อไม้ออกไปนํนะครับนี่กับผลงานการหาหน่อไม้นะครับ
บ่เมื่อย บ่เมื่อยน้ำดอกนี่ เมื่อยน้ำตัวกัน
อันนี้บ้าวดินได้บ่หลายครับเพราะว่าบ้าวดินนำหาขากล่องเจ้าของครับกัดไปได้เฮ็ดเฮ็ดตะโลบักถุงบักง่ายพุ่นนะพี่น้อง
คุ้มค่าแล้วครับผมพี่น้อง
ครับ เอาแต่เฮ็ดตะโลนี่แหละกับแห้งครับพี่น้องครับ แล้วก็หน่อไม้
จะโลกอะไรก่อยพอดีเลย
ครับ นี่ก็หน่อไม้บ้าวบอยครับหามาร่วมกันนะครับนะ ซุ่มเทไว้ก็หลายเติบอยู่ครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานด้วยครับผลของน้องเมฆอยู่ฟังผลครับ ของน้องเมฆกระเทไว้คือกันครับเพราะว่าเอาลงไปบ่ได้เพราะว่ามันเมือนครับ
หนักพร้อม
มันหนักครับ
เหมือน
เดี๋ยวจังสิเก็บใส่กระตาครับ
มันหนัก
ขอบคุณที่ติดตามด้วยครับเด้อ ครับผมบ่าวดินกับสิพากันกลับละครับ มื้อนี้ขากล้องก็ได้ขึ้นมาละครับ อ่าแล้วก็หน่อไม้ไผ่ป่า
ไม่อยากบอกเรื่องขากองขากองเสียสามเทื่อแล้วพี่น้องพี่ห้อยดิน
ครับ มานำหาขากล้องครับพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานฝนตกบ่าวดินกะบ่จักสิเซ็ตกล้องบ่จักสิถือขากล้องก็ลืมไว้ในดงป่าหน่อไม้ครับ ก็มานำหานะครับนำหาข้าวหนึง ก็จนพ่อครับก็ขอบเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่าให้เห็นขากล้องเร็วๆก็
ไม่มีเงินซื้อ
ได้เห็น เห็นขากล่องเลยพี่น้องมันไม่เห็นขาแนวอื่นครับแต่เห็นขาแนวอื่นน่ะแล่นโลดนะพี่น้อง <laughs> นะครับก็ถือโอกาสนี้ก็ พากันหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ไปมากกับไปพ่อเฮ็ดตะโลดอกบางไงนึงพี่น้องได้ก้อยบางไงเลยครับ ก็สิกลับละครับพี่น้องครับบ่าวดินขอบคุณแห้งเอื้อแห้งใจจากพี่จากน้อง จากอีพ่ออีแม่เด้ออย่าฝ่าวป้าถิ่มบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเยี่ยมมาชมลูกหลานกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดติดตามให้นะครับแล้วก็บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน น้องเมฆน้องไอ้เจ็ดนาทีอีสานพาเลาะนำเด้อครับ นะครับคุณน้องเมฆลีอยู่ฟังผมครับ ว่าสิได้เขามาดงมาปลานะครับว่าจะ <coughs> ถอนมาเศร้านี่พากันไป
หญ้า คันเทน่ากะขาดพี่น้อง
ขักคันเทน่าขาดครับ
อืม
มาบ้านฝนตกแห้ง
คันเทน่ากะขาด
ก็พากันไปอัดคันเทน่าอัดคันเทน่าแล้วก็มาเอาหญ้าขึ้นจากเขาเอาหญ้าขึ้นจากเขาก็มาเอาหญ้าให้งัวครับเอาหญ้าให้งัวแล้วก็เขาดงครับพี่น้อง
เกี่ยวหญ้าอีก วันนี้ก็สิไปตัดหญ้ากันเที่ยอีกคือเก่าครับผมพี่น้องมันหก
บืด ครับ แต่เนี่ยเวียกสิเฮ็ดนะครับพี่น้องบ่าวดินขอบคุณแห้งเอื้อแห้งใจครับสองกระตานะครับ
จ้าโอ้ยอาถือเนี่ยหนักบ่คิดสิซอยเลยบ่
ผม เอาซอยอยู่ นี่ครับหน่อไม้ซองกระตาฮิตาโลถุงบักใหญ่พุ่นน่ะ
ครับผม
ดอกบักใหญ่พี่น้อง
ครับคุณน้องมีกระเต็มตาสามตาเลยพี่น้อง ตาอาญะอะไรมือนี่พี่น้องผม โอ้แบบงามเลยครับ
เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบนี้เด้อครับ นี่ สามกระตาบักไงเลยสามกระตาเลยครับ ฝากเป็นแห้งเอื้อแห้งใจให้ลูกให้หลานในเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสานฝันให้ลูกหลานบ้านน้อยๆสามหลังให้ไปหอดไปถึงฝันในเด้อครับพี่น้องครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผม